เริ่มต้นที่คำแรกผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ ระวังเรื่องเวลาด้วยนะฮะแล้วก็อย่าให้คำขึ้นครบนะครับ โอ้โห
กดแล้วครับตอบว่า
ทำเพื่อชุมชนครับ
ตอบถูกคำนี้ รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ทำเพื่อชุมชนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีนะฮะกับอีกสองคำนะครับคำต่อไปพร้อมไหมครับ
ค่ะ
หายใจลึกๆดูคุณปูเป้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นสิ
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆครับอ่าโอเคเออให้กำลังใจหน่อย
คำต่อไปพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
ดูเรื่องเวลาด้วยนะครับ โอ้โห กดแล้วนะครับคุณอ้นตอบว่า
ไม่หวังผลตอบแทนครับ
ไม่หวังผลตอบแทนนะฮะตอบถูกข้อนี้รับเงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่จะได้หรือเปล่า เป็นคำตอบที่
เวลาดีมากเพราะเหลือเวลาในการเล่นคำสุดท้ายอีกสิบแปดวินาทีปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะครับแล้วค่อยตอบแต่ก็ระวังอย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
สามารถตอบช่วงท้ายได้นะครับหลังจากเวลาหมดนะครับ ต้องตอบแล้วครับ
ไปตามพื้นที่ธุรกันดารครับ
อันนี้เดาว่ามันจะเป็นคำนี้หรือว่าทราบเลยต้องเป็นคำนี้
คือเรารู้แค่ว่าคำ
ว่าไปตามพื้นที่
ไปตามพื้นที่อะแต่ข้างหลังนี่
ก็คือประกอบคำเอา
ประกอบคำเอา
อื
นะฮะ
ม
ข้อนี้นะครับตอบถูกอีกรับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครบเลยนะครับ ไปตามพื้นที่ธุรกันดารเป็นคำตอบที่
ตอนนี้สบายๆเลยนะครับ คุณอ้นคุณปูเป้ครับ มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาสามคำเนี้ยไปไขปริศนาเงินแสนนะครับสามคำที่คุณมีอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นคำว่าทำเพื่อชุมชน
ไม่หวังผลตอบแทน
และคำสุดท้ายไปตามพื้นที่ธุรกันดาร
ตอนนี้พอเวลาให้คุณทั้งสองท่านนะครับ
อาสาแพทย์อาสา
ลองปรึกษากันดูฮะว่าคำไขปริศนาเงินแสนสามคำนี้จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างเชิญครับ
มันน่ามันน่าจะยาวกว่านั้น แพทย์อาสา
ปรึกษาเสียงดังกันเลยครับ
จิตอาสาอะไรเงี้ย
แพทย์อาสา
แพทย์อาสาหรือจิตอาสาหรือว่า ทำสังคมสงเคราะห์อะไรประมาณนี้ป่ะ
เอาละ พร้อมไหมครับที่จะเปลี่ยนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กลายเป็นเงินแสน
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับภรรยาพร้อมสามีพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อย่าลืมแล้วกันนะครับคุณต้องตอบภายในเวลา ยี่สิบ นาทีถ้าเวลาหมดมีสัญญาณดังถือว่าจบเลยนะครับ พร้อมแล้วผมขอ ยี่สิบ วินาที ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัวครับ คุณตอบได้สามคำเรามีอักษรช่วยสามตัวอักษรครับ และยี่สิบวินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณสองคนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
แพทย์อาสา
ให้หน่วย
ชนบทหน่วย สงเคราะห์
สงเคราะห์
ตอบมาก่อนครับ
ชนบท
ชนบท
ธุรกันดาร
พูดมาครับเวลาจะหมดแล้วครับ
หน่วยสังคมสงเคราะห์
หน่วย
แพทย์
ไม่มีครับ
มีคำที่คุณพูดอยู่นะ
อาสา
อาสาสงเคราะห์อะไรนะ
ครับ
สนับสนุน
สนับสนุน
ไม่ใช่ครับนี่ครับ
หมดเวลาครับ
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรบ้าง
แพทย์อาสา
มีคำว่าอาสา
สนับสนุน
และหนึ่งคำที่คุณพูดมีคือคำว่าชนบทครับ
สนับสนุน อา
ชนบทอยู่ท้ายฮะอาสาอยู่กลาง
อาสา
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กมหาลัยชอบรวมตัวกันแบบนี้
กลุ่ม ค่ายอาสาชมรมค่ายอาสา
เพื่อไปอะไร
เพื่อพัฒนาชนบท
ชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทคือคำ นี้ฮะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี